อา
ชาญศักดิ์แอร์นะเป็นที่ดินเปล่าๆมีลูกสาวคนเดียวอาจารย์ไปจัดให้บอกต้องการอาจารย์เลยขอขอขอร้องอาจารย์เลยผมอยากได้ลูกชายผมมีลูกสาวแล้วห่างกันสิบสองปี
อืม ค่ะ
อาจารย์ก็ไปจัดตามหลักของอาจารย์เลยทำไมได้ลูกชายอ่ะ
อ๋อ
ในเมื่อบ้านเขายังไม่มีเลยยังสร้างที่
ไม่ใช่ความบังเอิญใช่ไหมอาจารย์
คือความบังเอิญอาจารย์ใช้คำว่าความเชื่อดีกว่า
ค่ะ
แต่ความจริงเขาได้ลูกชายจริง
อ๋อ
อาจารย์ไปทำอะไรเขาอาจารย์ไม่เคยทำอะไรใครเลยอาจารย์จัดให้ถูกหลักถูกต้องแค่นั้นเองแล้วมันเรื่องจริงไงแล้วเขาได้ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ อา
แล้วอาจารย์ไปทักนะคนที่ท้องนะอาจารย์ถามเขาห้องน้ำอยู่ซ้ายอยู่ขวาพอไปบอกเขาเอออาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
อ
มันมันคืออะไรอ่ะ
ืม
มันเป็นอะไรแปลกไหมล่ะ
จริงเนาะเออ
อันนี้คือความจริงไม่ใช่ความเชื่อบางคนบอกไปซาวอาจารย์บอกไม่ต้องซาวหรอก
ค่ะ อาจารย์รู้เลย
นี่คือได้ลูกชายใช่
อาจารย์สแกนเลยเรียบร้อย
ใช่เหมือนกับน้องชายอาจารย์นะ
<chuckles>
เขาไปสร้างบ้านอยู่ทางใต้อ่ะ
ค่ะ
เขาอยากได้ลูกชายนะเขามีลูกสาวสองคนอยากได้ลูกชายอาจารย์ก็ไปจัดให้แล้วมันได้ลูกชายได้ยังไงอ่ะในเมื่อไม่มีบ้านอ่ะ
เหรอ ว้าว
มันเป็นอะไรที่แปลกไหมก็อันนี้คือความเชื่อถูกไหมแต่ความจริงคือได้ลูกชายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
ความเชื่อกับความจริงอันไหนมาก่อน
อา ก็แล้วแต่
ความเชื่อ
แล้วแล้วแต่เรื่องอะ
อ่าแล้วแต่เรื่องความเชื่อ
อา
มาก่อนแต่ความจริงคือความจริงถูกไหมความจริงคือมันคือจริงอ่ะถูกไหมล่ะคุณจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่แต่ความจริงมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไงถูกไหมถูกต้องอันนี้คืออยู่ที่ดุลพินิจนะอาจารย์ไม่ได้ให้คุณงมงายนะอาจารย์พูดด้วยเหตุผลคุณก็ลองให้สังเกตดูในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยใครจะเก่งหรือใครจะเปลี่ยนไปยังไงคุณลองกินร้านอาหารว่าทำไมร้านหลายๆร้านเนี่ยทำไมถึงเขาดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ <chuckles> อามันก็จริงอยู่งั้นน่ะ นะคะ อืม อืม
เอาเขาดีขึ้นเป็นเพราะอะไรนะ เขาดีขึ้นเพราะเขาจัดถูกต้องหรือเปล่าคุณลองไปร้านอาหารทำไมเขาตั้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยโอ้ทำไมมันมันบังเอิญอาจารย์บอกไม่ใช่บังเอิญหรอก
ค่ะ อืม
บางครั้งเขารู้นะแต่เนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้รู้แบบเขาไงเพราะฉะนั้นอาจารย์ถือว่ามีความแตกต่างกันที่ว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะงมงายเท่านั้นเองนะครับ
อื มนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่ดีกว่าไหมคะให้อาจารย์ดื่มน้ำพักเหนื่อยสักครู่นะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ เตรียมคำถามกันเอาไว้ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ มาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวออยจะค่อยอ่านให้อาจารย์ช่วยๆตอบนะคะ ให้กับทุกคนพยายามจะไล่เรียงไปให้ครบเลยทุกคำถาม คุณพี่ชนวัฒน์ถามอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์ครับมีห้องน้ำสองห้องในบ้าน
ครับ
ติดกับครัวห้องแรกอาบน้ำอย่างเดียว ห้องหลังมีโถส้วมดีไหมครับ
ครับ อ่าถูกต้องนี่คือบ้านดั้งเดิม
อืม
อาจารย์บอกเลยนี่คือบ้านดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถูกหลักก็คือพื้นห้องน้ำเนี่ยคือต้องต่ำ
ค่ะ
นะห้องห้องน้ำเนี่ยไม่เกี่ยวแต่สำคัญคือห้องส้วมนะ
ค่ะ
ห้องส้วมจะอยู่ข้างหลังนี่คือถูกหลักถูกต้องเลยนะครับ
อ๋อ นะชัดเจนนะพี่ชนวัฒน์คะอ่า
ครับ
คุณน้องนิชา ลูกปะเกรียง สวัสดีค่ะ หลังบ้านติดกับสระน้ำทำยังไงดีคะ
หลังบ้านติดกับสระน้ำใช้น้ำเต้าลูกใหญ่แก้จบเลย
น้ำเต้าลูกใหญ่ แล้วจะหายังไงดีล่ะอาจารย์
ใช่
น้ำเต้าอ่ะ
อ๋อ สั่งมาทางของอาจารย์เลยนะครับอ่า
อ่านะคะ โทรสอบ